วันนี้นะครับมาดูแม่บ้านผมนะครับ ที่ทำอาหารสุดยอดนะครับ อันนี้ต้มยำปลาช่อนดำนะครับ เขาทำได้สุดยอดนะครับ ปลาช่อนดำที่หายากนะครับ ต้มยำปลาช่อนดำ ดูหม้อนะครับ ก็รู้นะครับว่าดูท่าทางน่าจะอร่อยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นแล้วท่านผู้ชมก็อยากกินกับผมนะครับ เพราะว่าปลาช่อนดำมันหากินยากครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเข้าไปดูว่าปลาช่อนดำมันเป็นยังไงนะครับ โอ้โห นี่ครับ ปลาช่อนดำครับ โอ้โห หัวดำเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ สุดยอดในการทำอาหารปลานะครับ นี่ ต้มยำปลาช่อนดำนะครับ เดี๋ยวดูตูดหม้อนะครับ โอ้โห ตูดหม้อทะลุเลยนะครับ นี่ครับ เป็นคนที่ทำอาหารเลิศนะครับ อาหารปลาช่อนดำหากินยากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูที่สว่าง ปลาช่อนดำครับ นี่ ปลาช่อนดำ มาดูชัดๆ นะครับ แม่บ้านที่ทำอาหารได้ ทำปลาช่อนดำได้นะครับ เพราะว่ามันหากินยากนะครับ เป็นปลาที่น่าจะมีมาเป็นไม่หลายปีนะครับ นี่ครับ โอ้โห หัวปลาช่อนดำนะครับ เนื้อตรงนี้ก็ โอ้โห ปลาช่อนดำนะครับ นี่ โอ้ ดึงไม่ออกเลยครับ โอ้โห เป็นก้างหมดนะครับ เนื้อละลายไปแล้วนะครับ นี่ครับ ดูหางปลา โอ้โห ดำหมดนะครับ เขาบอกว่ากินแล้วอายุยืนนะครับ เพราะว่าปลาช่อนดำนี่มันเป็นของหากินยาก ท่านใดได้กินแล้วก็จะอายุยืนหมื่นปีนะครับ นะครับ การกินปลาช่อนดำที่หลายคนที่ปรารถนาอยากกินนะครับ ใครอยากกินก็มาเอาไปกินนะครับ เพราะว่าตูดหม้อก็ทะลุเลยนะครับ ตูดหม้อทะลุ นี่ตูดหม้อนะครับ เอามาจากชลบุรีนะครับ ทะลุเลยนะครับ นางพันธุรักษ์จัดให้นะครับ ปลาช่อนดำนะครับ เขาบอกว่ากินแล้วอายุมือยืนหมื่นปีแน่นะครับ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาจะส่งไปให้กินนะครับ ปลาช่อนดำแซ่บอีหลีครับ